สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่งาน Hemp Expo นะครับ ก็ จัดที่ศูนย์เศรษฐกิจนะ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกนะครับ ก็ ผมไม่ได้มาที่นี่นานมาก เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปดู ในส่วนของ Directory Board ก่อนนะ ก็คือเป็นรายละเอียดทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เข้าห้องน้ำก่อนนะ ขับรถมา อ่ะ โอ้ เยอะเลยนะครับ เพียบเลยทีเดียว โอเค ใครจะมายัง มีงานถึงวันที่ 25 แต่ว่ามันจะเสียเงินนะครับ งานนี้ถ้าใครไม่ได้register มาก่อนเนี่ย ก็จะเสีย ค่าใช้จ่ายค่าเข้านะครับ รู้สึกจะเป็น 300 บาท สำหรับงาน 1 วันนะครับ แล้วก็ 500 บาทสำหรับ เข้าวันไหนก็ได้นะครับ ก็เนี่ยผมจะได้อันนี้มาแล้วนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อน ครับสำหรับบูธแรกที่เข้ามานะครับ จริงๆมีหลายบูธมากเลยนะครับ แต่ว่าพอดีผมมาเจอบูธนี้นะครับ แล้วก็ บูธเนี้ยเขามาติดตามเพจเราอยู่นะครับ ก็เลยเข้าไปสอบถามแล้วก็พูดคุยนะครับ แล้วก็ จริงคนแนะนำน่ารักมากนะครับ ก็ ทั้งทุกอย่างนะครับ ทั้งหน้าตาทั้ง คำแนะนำต่างๆนะครับ ไฟที่ดูอยู่นะครับ เป็นไฟ 800 วัตต์นะครับ ก็แบบเป็นชุดที่อลังการมากเลยนะครับสำหรับผมเนี่ย คือตัวนี้เป็นแบบที่มี UVIR ในตัวนะครับ แล้วก็ Full Spectrum แน่นอนนะครับUVIR เนี่ยเขา เปิดปิดไม่ได้นะครับ ก็คือ on ตลอดเวลา แต่ว่าในส่วนของไฟเนี่ยก็มี dimmer นะครับสำหรับปรับได้ มี driver ด้วยกัน 2 ตัวนะครับที่เห็นอยู่นะครับ ที่สำคัญคือไม่ร้อนเลยนะครับ อันนี้สัมผัสจับแล้วนะครับ ไม่ร้อนเลย แล้วก็ บางคำผมก็พูดภาษาไทยไปนะครับ น้องเขาก็เข้าใจครับ อย่างเงี้ยผมจับปุ๊บผมบอกว่าไม่ร้อนเลย เขาบอกโอ้ yes so not hot no hot นะครับ ก็ ดีทีเดียวนะครับ ใครสนใจลองไปติดตามดูนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยราคาอยู่ประมาณ10,000กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าราคาถูกมากนะครับ ยังมีตัวด้านล่างอีกนะที่เป็นตัว 240 วัตต์นะครับ ก็ตัวนั้นก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับบูธถัดมานะครับ ก็เป็นบูธที่อยู่ติดๆกันเลย จริงๆเขาให้เนี่ยตัวคู่มืออะไรพวกนี้มาด้วยนะครับ แต่ผมลืมเอาไปวางไว้ตรง fast bus อะแล้วก็ไม่ได้เอากลับมาหมดเลยนะครับ หลายอันเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นไฟปลูกอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับ ก็คือ ใหญ่อลังการและที่สำคัญเนี่ยนะครับเขามีฐานผลิตอยู่ที่แกมโบเดียนะครับ ก็คือประเทศกัมพูชา เพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับ ก็นี่นะครับเว็บไซต์ของเขาลองไปดูได้นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ อีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับไฟที่ใช้ปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ในงานนะครับ คือผมไม่ได้เข้าทุกบูธนะครับ ไม่ไหวไม่มีเวลาไม่อยากเสียค่าจอดรถนะครับ ก็คือว่า เราจอดรถฟรี2ชั่วโมง คือจริงๆเรามีเป้าหมายอยู่แล้วว่าเราจะไปทำอะไรนะครับ ก็ที่เหลือก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมนะครับ ก็มันก็จะมีในส่วนของไฟปลูกเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ ในการ ดูแลต้นไม้นะครับ ค่อนข้างเยอะแล้วก็ คนจีนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เป็นของที่มาจากประเทศจีนค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเซินเจิ้นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะมีอย่างบางยี่ห้อที่เห็นจะเป็น โบย่านะครับ ถ้าใครคุ้นเนี่ยโบย่าจะที่ผมคุ้นเคยก็คือจะเป็นส่วนของไมโครโฟนนะครับ อันนี้ก็มียี่ห้อโบย่าซึ่งน่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะแต่ว่าแยกส่วนการผลิตนะครับ ก็มีด้วยนะครับ แล้วก็ จะว่าไปเนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเพื่อสุขภาพอะไรต่างๆอีกเยอะเลยนะครับ แต่ว่า เรา มีเวลาไม่มากนะครับ คือผมเสียเวลาไปกับรถติดค่อนข้างเยอะนะครับ ขับหลงบนทางด่วนนะก็เลยไม่ได้เข้าไป พูดคุยมากนักนะครับ ก็ ถ่ายบรรยากาศให้ดูคร่าวๆแล้วกัน สำหรับบูธนี้นะครับ ก็เป็นบูธที่ผมเสียเงินไปนะครับ เพราะว่าเข้าไปพูดคุยสอบถามกับ น้องผู้หญิงก่อนนะครับ แล้วก็คุยกับ เจ้าของแบรนด์นะครับเป็นเซลล์แล้วกันนะครับ เป็นชาวต่างชาติก็ซื้อของมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ได้หมวกเป็นของแถมได้ของแถมมาเพียบเลยนะครับสำหรับบูธนี้นะครับ ก็ใครสนใจนะครับพีระมิดนะครับ เป็นของสเปน ในส่วนของบูธนี้นะครับ จะเป็นบูธเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ดูแลต้นไม้นะครับ เขาไม่ได้มีแค่ของกัญชงกัญชาอย่างเดียวนะครับ ก็ มีสำหรับต้นไม้อื่นๆด้วยนะครับ อย่างหรือว่าจะเป็นในส่วนของ equipment นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนี่นะครับ อย่างอันนี้นะครับ เซตในการปลูกนะครับ ก็ลองสอบถามราคามานะครับ เซตนี้10,000 กว่าบาทนะครับ ก็ เราก็อึ้งๆนิดนึงนะครับ แต่ก็เข้าใจได้นะครับ คือของเขาค่อนข้างจะดูดีทีเดียวนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะใช้ ได้ ครอบคลุมนะครับ คือในเซตนั้นก็คือจะมีผลิตภัณฑ์ครบตั้งแต่ เร่งรากทำใบทำดอกไปจน ฝัดเลยนะครับ ก็คือครบเซตเลย10,000 กว่าบาทนะครับ นี่เป็น price list ที่เขาให้ผมดูนะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะ ก็ยังไงเนี่ย QR code ที่เห็นคุณสามารถสแกนได้นะครับ น่าจะสแกนทันอยู่ stop แล้วก็สแกนเข้าไปนะครับ ลองไปติดต่อดูนะครับ ตัวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ เรามาอีกบูธหนึ่งนะครับ ซึ่งบูธนี้ผมเสียเงินไปกับเขาเยอะมากนะครับ ไม่ได้เสียที่บูธนะครับ แต่ว่าเป็นการสั่งออนไลน์นะครับ ก็เข้าไปคุยกับ ฝรั่งท่านนี้นะครับ ว่า อะไรเนี่ยบูธมาจัดเป็นยังไงบ้างทำไม มีอะไรมาขายหรือเปล่านะครับ ก็คือเขายังจัดบูธไม่เสร็จนะครับ ผมไปเนี่ยก็คือว่ามันแต่วันเลย ในส่วนของบูธนี้นะครับ ก็เขาเอาต้นมาโชว์นะครับ เห็นความม่วงของต้นแล้วก็สุดยอดมากนะครับ อันนี้คือ เนี่ยมันม่วงม่วงม่วงจริงๆนะครับ แล้วก็ฝั่งขนุนก็จะมีในส่วนของที่กำลังม่วงนะครับ ก็คือมีเขียวปนม่วงด้วย แต่ว่า ผมจำสายพันธุ์ไม่ได้นะ จริงๆถามเขาแล้วแหละ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าไมค์มันไม่ค่อยดีนะครับ มันก็เลยไม่ได้ บันทึกเสียงดีๆมานะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าสายพันธุ์อะไรนะครับบูธนี้เนี่ยเขาไม่ได้จำหน่ายต้นนะ แต่ว่าเขาจำหน่ายไฟนะครับ เขาเอาต้นที่เขาปลูกมาให้ดู ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเป็นไง แต่ว่าอันเนี้ยม่วงไตโคมดีดอกใหญ่มาก ดอกอย่างกับเม็ดถั่ว นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ดินเขียวอีเลย ในส่วนของต้นหรือกิ่งชำนะครับร้านนี้ผมไม่ได้ถามนะ แต่ว่าก็จะมี บางบูธที่เข้าไปสอบถามนะครับ ก็คือว่าเขาไม่ได้ขายนะครับ เขาเอามาโชว์ ส่วนใครจะซื้อเนี่ยก็ให้ติดต่อไปทาง เพจทางเว็บไซต์ทางช่องทางการติดต่อต่างๆของเขานะครับ ซึ่งหลายๆ ที่เนี่ยก็คือว่า ไม่ได้ขายปลีกนะครับ อย่างที่ผมไปสอบถามเนี่ยอีกที่หนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่พระประแดงสมุทรปราการนะครับ ก็คือขั้นต่ำคือ 1,000 ต้นนะครับ ก็ <laughs> อึ้งเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ 1,000 กิ่งชำนะครับ แล้วเขาถึงจะขายแล้วก็ แต่ว่าดอกสวยมากนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายรูปอะไรมาให้ดูนะดอกสวยมากเนี่ยคล้ายๆข้างล่างเนี่ย แต่ว่าขาวใสกว่านี้เยอะมากเลยนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียว ยังไงเนี่ย ถ้าใครจะไปในงาน นี้นะครับ ถ้าใครจะไปในงานนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า จริงๆมันไม่ใช่งานสำหรับ ผู้ปลูกรายย่อย นะครับ มันคืองานสำหรับ ผู้ผลิตรายใหญ่ๆนะครับ ผู้ที่ทำกรีนเฮาส์ ผู้ที่มีโรงเรือน เยอะๆ ใหญ่ๆ ปริมาณใหญ่ๆนะครับ คือของที่เป็นของแบบสำหรับรายย่อยเนี่ยมีน้อยมากนะครับ หรือหลายๆอันก็มีขายในราคาที่ถูกกว่า อย่างเมล็ดฟาสต์บัดผมซื้อมาในราคาที่ถูกกว่านะครับ แล้วก็จะมีเมล็ดแถมด้วย แต่ว่าณวันนี้นะครับ วันที่ทุกคนได้ชมคลิปเนี่ย งานเขาจัด ไปแล้วนะครับแล้วก็หมดในช่วงของ การลงทะเบียนเพื่อให้เข้าฟรีแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเข้าไปนะหลังจากวันนี้นะครับหลังจากวันที่22เนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีการปรับปรุงอะไรหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็คือ บัตรสำหรับการเข้าชมนะครับ300 บาทนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับว่า300 บาทค่ารถค่าอะไรต่างๆที่เราไปนะครับเราซื้อของในราคาที่ถูกกว่าทั่วไป แล้วเบ็ดเสร็จเนี่ย มันเกิน300 400 บาทค่าลงค่ารถค่าจอดรถอะไรต่างๆเนี่ยของเราหรือเปล่านะครับแต่ในส่วนของผู้ประกอบการนะครับผมแนะนำให้เข้าไปดูนะครับคุณจะได้เทคโนโลยีได้เห็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือใครที่อยากจะเข้าไปฟังสัมมนาตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปฟังได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ประโยชน์นะครับการใช้งานในพืชสมุนไพรนะครับคือเป็นเรื่องของเฮมนะครับของกัญชงแต่ว่าข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งกัญชงกัญชานะครับก็ ลองเข้าไปดูนะครับใครสนใจเนี่ยงานยังมีถึงวันที่25นี้นะครับก็ รู้สึกปีที่แล้วก็มีนะแต่ว่าผมไม่ได้ติดตามนะครับก็เลยไม่ได้ เข้าไปดูนะครับอย่างอันนี้นะครับก็จะเป็นไฟปลูกของไทยเลยนะครับก็ น่าสนใจนะ เนี่ยยังมีเวลานะครับใครอยากจะเปิดหูเปิดตาใครที่เป็นผู้ผลิต นะครับการชงกัญชารายใหญ่ๆทำฟาร์มใหญ่ๆนะครับลองเข้าไปดูคุณอาจจะได้ ส่วนลดหรือว่าได้ ซื้อของในปริมาณที่เยอะในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนะครับแล้วก็ได้คอนแทคต่างๆมากมายเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับผมไม่รู้จริงๆว่าไมค์ที่ผมใช้เนี่ยมันห่วยมากนะครับก็คง ไม่ได้ใช้ต่อละนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กลิ่นมาเลยเนี่ย สวยมาก